สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปิดสถานะ บน Facebook นะครับ สถานะอะไรหรอ เรามาดูกันเนี่ยครับเพื่อนๆ นะครับ สถานะขึ้นว่ากำลังใช้งานนะครับ หรือว่า ใช้งานเมื่อ ยี่สิบห้า นาทีที่แล้วนะครับ ทำไมเราถึงปิดล่ะครับเพื่อนๆ ก็ในกรณีที่ เราแอบเล่น Facebook นะครับ อ่า แล้วแฟน เราหรือว่าใคร ก็จะเข้ามาเช็คว่า เราทำอะไรอยู่ใช้งาน อ่า แอบเล่น ถ้าขึ้นแบบว่ากำลังใช้งาน ก็แสดงว่าเราแอบเล่น Facebook อยู่ ใช่ไหมครับ อ่า เรามาดูวิธีการปิดกันเลย นะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่ อ่า Facebook นะครับ แล้วมากดที่ อ่า ขีดสามขีดนี้ครับเพื่อนๆ ด้านล่างนี้ครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็มาแตะที่การตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนมาที่ สถานะกำลังใช้งานนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาแตะปิด อ่า แล้วเครื่องก็จะถามว่า ปิดสถานะ ที่กำลังใช้งานอยู่ใช่ หรือไม่ โอเค เราแตะปิดไปเลย ครับเพื่อนๆ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะไม่มีใครรู้ว่าเราใช้งานอยู่ นะครับ เราทำอะไรอยู่ จะนอนหรือยังอะไรงี้ก็ เป็นความลับของเรานะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย นะครับ รบกวนเพื่อนๆกดติดตาม กด ให้กำลังใจ เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ